สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านขนมหวานพระเครื่องนะคะ วันนี้เรามาดูรุ่นนี้กันนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รวยไม่ยั้งของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท รุ่นนี้นะคะ ออกวัดพระธาตุหมื่นหิน จัดสร้างปี 2567 นะคะ ก็คือปีนี้นี่เองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เบอร์ติดต่อของร้านนะคะ 0644419878 นะคะ แล้วก็ QR code ด้านล่างนี่ก็คือเป็น QR code ไลน์ของร้านเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ตัวกล่องก่อนนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะ กล่องสีส้มสวยๆแบบนี้เลย เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะคะ องค์ใหญ่ ส่วนด้านในนะคะ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะคะ นี่นะคะจัดสร้างปี 2567 นะคะ ออกวัด พระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ปี 2567 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่องค์แรกเลยนะคะ องค์แรกเลย นี่นะคะ เป็นเนื้อทองสำเร็จรายการที่ 4 นะคะ เป็นรายการที่ 4 เนื้อทองสำเร็จจัดสร้างแค่ 499 องค์เท่านั้นนะคะ จัดสร้างแค่ 499 องค์เท่านั้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างมวลสารเป็นแบบนี้เลย
ผมเนี่ยมาประจำนะโอเคครับตอนนี้ที่อยุธยานะน้ำเต็มทุ่งไปหมดแล้วนะครับพูดง่ายๆก็คือ
นี่นะคะ
ต้นนาแล้วนะ
มวลสารเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็องค์พระ สวยนะคะ ไม่มีรอยสับรอยเฉาะเลยนะคะแล้วองค์นี้พิเศษมากเป็นเบอร์ต้นๆเลยนะคะ เป็นเบอร์ที่ 7 เลยนะคะ องค์ที่ 7 นะคะ นี่นะคะ ผิวพระ
แล้วนะครับผมก็จะไปลงเบ็ดแถวๆนั้นเหมือนกันนะคือจะไปทั่วเลยครับเย็นนี้โอเคครับเดี๋ยวรีบไปลงเบ็ดก่อน
นี่นะคะ
ก็จะ5 โมงเย็นแล้วล่ะเดี๋ยวถ้ามืดเดี๋ยวจะลงเบ็ดลำบากนะครับ
ต่อไปนะคะ มาดูองค์ที่ 2 นะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะ องค์นี้ ก็สวยนะคะ องค์นี้ต่อโค้ดนะคะ 317 นะคะ องค์นี้ 317 เลี่ยมกรอบพลาสติกแล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จัดสร้างไม่เยอะค่ะ จัดสร้างแค่ 499 องค์เท่านั้นนะคะ จัดสร้างแค่ 499 องค์เท่านั้น เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะคะ แม่ค้ามีแค่ 3 องค์เท่านั้นนะคะ
ไม่เจอแล้ว
นี่นะคะ
ไหนวะน่ะโอเคเดี๋ยวรีบไปลงเบ็ดเลยดีกว่าครับผมนี่ผมก็จะเริ่มลงเบ็ดแถวบริเวณนี้ก่อนแล้วกันนะเอาแถวนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับคือน้ำคืนนี้มันเหมือนมีคนลงสายนะครับ
นี่นะคะ มวลสารด้านล่างแน่นๆเลยนะคะ
ของสายนะครับมันเป็นแนวแบบนี้นะไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า
องค์นี้นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 15 นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่ 15 แม่ค้ามีแค่ 3 องค์เท่านั้นนะคะ มีเบอร์ 7 มี 317 แล้วก็เบอร์ 15 นะคะ มีแค่ 3 องค์เท่านั้นนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่องค์ละ องค์ละนะคะ องค์ละ 35,000 บาทนะคะ เป็นพระปิดตารวยไม่ยั้งนะคะ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จัดสร้างปี 2567 ออกวัดพระธาตุหมื่นหินนะคะ เป็นรายการที่ 4 เป็นเนื้อทองสำเร็จนะคะ จัดสร้างแค่ 499 องค์แม่ค้าเปิดอยู่องค์ละ 35,000 บาท ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อแม่ค้าได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 0644419878 นะคะ แล้วก็ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ QR code add ไลน์ได้เลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีจัดส่งให้ต่างประเทศนะคะ รับประกันพระแท้พระสวยให้ตลอดชีพ ถ้าสนใจติดต่อแม่ค้าได้เลยนะคะ แม่ค้า จัดหาพระของหลวงปู่ให้ทุกรุ่นด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ แม่ค้ามีแค่ 3 กล่องเท่านั้นนะคะ
ไปเรื่อยๆแล้วก็ผมก็จะย้อนกลับไปนู่นนะครับว่าจะไป